สวัสดีครับ ผมนายทิฐินันท์ ทุมมา เลขที่ เจ็ด กลุ่มที่ หนึ่ง ในครั้งนี้ครับผมจะขออนุญาตรายงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองประเด็นที่ สี่ การสร้างเครือข่าย เพื่อยกระดับการจัดอาชีวศึกษาทวิภาคีคุณภาพสูงโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน สำหรับองค์ความรู้ในเรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในการที่จะกระจายอำนาจการบริหารงานสู่จังหวัดหรือสู่เขตพื้นที่นะครับ เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนโยบายการจัดอาชีวะทวิภาคีสู่คุณภาพสูงนะและก็เพื่อสนองความต้องการบริบทพื้นที่นะในเรื่องของการพัฒนากำลังคนให้ตอบสนองกับอุตสาหกรรมต่างๆ ของพื้นที่ตามแนวทางการพัฒนาของแผนพัฒนาประเทศนะโดยมีการจัดตั้งศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีของแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศนั้นขึ้นทั้งหมด สิบห้า ศูนย์นะครับ ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีของแต่ละแห่งนั้นจึงมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบในการส่งเสริมสนับสนุนความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีให้กับสถานประกอบการในแต่ละพื้นที่ทำการสำรวจข้อมูลความต้องการการรับนักเรียนนักศึกษาเข้าฝึกงานและฝึกอาชีพของแต่ละสถานประกอบการ และได้เผยแพร่ข้อมูลเข้าสู่ระบบ Data Center นะครับ จัดทำแผนพัฒนากระบวนการหรือการดำเนินงานตามรูปแบบของการบริหารงานภายใต้ศูนย์อาชีวศึกษาตามบริบทของแต่ละพื้นที่นะโดยอาจจะส่งเสริมเรื่องของการนิเทศติดตามนักศึกษาที่มาจากต่างพื้นที่นะครับ พร้อมทั้งส่งเสริมและจัดกิจกรรมนำให้กับนักเรียนนักศึกษา รวมทั้งการจัดกิจกรรมการนิเทศติดตามนักเรียนนักศึกษาที่มาจากต่างพื้นที่ กิจกรรมก่อน ระหว่างและหลังการฝึกอาชีพ การกำหนดแนวทางการช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาและอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ ในกรณีเกิดเหตุไม่พึงประสงค์นะครับ เช่น เกิดอุบัติเหตุในแต่ละโรงงานหรือแต่ละพื้นที่ หรืออาจจะเกิดโรคระบาดโควิด จึงทำให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมในเครือข่ายในการพัฒนาการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีสู่คุณภาพสูง นักเรียนนักศึกษาเองก็มีโอกาสในการพัฒนาอาชีพตนเองนะที่ตัวเองใฝ่ฝันในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งสถานประกอบการในพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นสามารถที่จะวางแผนในการพัฒนากำลังคน ความต้องการของตนเองโดยผ่านกลไกเครือข่ายศูนย์อาชีวศึกษาระบบทวิภาคีของแต่ละพื้นที่ตามกระบวนการมาตรฐานการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ